เท่เลย หัวโด่มาก
โอ้
ขอโทษขอโทษ
แม่ไม่เห็น
ดูลูก อู้ตัวโคตรจิ๋วเลยอะ
ตีเห็นไอ้จิ๋วมันก่อท้องแม่มันยัง
เจ็บนิดหน่อยลูก
เฮ้ย ลูกมันดิ มันไปอยู่แต่กับแม่อะ
มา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  เห็นจิ๋วยังเห็นไอ้จิ๋วยัง
ไอ้จิ๋วมันมองเรา
เงียบเงียบ
ว้าวโชว์เท้าใส่ด้วย
ขอโทษลูกแล้วยังล่ะ
ขอโทษแล้ว
เฮ้ยมีอีกตัวนึงเกาะมาอย่างเยอะเลยอะ
<laughs> ขอโทษครับ นี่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 ไอ้จิ๋วมาแล้วตีมาดูแล้ว
โอ้มี
อุ้ยเอาเอาไอ้ตัวนี้ไปเลี้ยงไหมดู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 
เอาไอ้จิ๋วไปดีกว่า
ดูดูดู
นี่เขาเกาะท้องแม่เคยเห็นไหมแบบนี้เคยเห็นไหม
วิ่งหนีไปแล้ว
เฮ้ย ว่าจิ๋วไปนู่นแล้ว
เห็นยังเห็นไอ้ตัวที่
นู่นนู่น นั่น
ยังมี
เกาะท้องแม่ยัง
อีกมีอีกค่ะ
มี
ที่ที่
อืม
เก็บกิ่งไม้เนี่ย
มันเกาะท้องแม่มันลูก
แล้วออกอีกตัวหาย
โอ้ยโอ้ยมากันใหญ่เลยลูกเยอะมากเลยค่ะ
พอแล้วพอแล้วเงียบเงียบ มันเจ็บ
โอ้ย
ไหนดูดิอันนี้นะลูกมันตัวนี้
แม่รู้ว่าเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บลูก แม่แม่ต้องรู้รับรู้ความเจ็บของลูกนะ
มัน มันกิน กินใบไม้อยู่ กินโชว์กินโชว์
หนุนตุนไหนตัวไหนที่มันเกาะท้อง
เนี่ย แม่ลูกอ่อนตั้งหลายคนนะคะ ตั้งหลายแม่นะ นี่หนึ่ง
แม่ดูดิแม่ไม่เห็นไอ้ตัว
แล้วก็นี่อีกหนึ่งเนี่ย
ในท้องทำไมลูกตัวใหญ่จังเลย
ที่เกาะท้อง
ไม่เป็นเป็นลูกอุ้มอะค่ะ
ก็เหมือนเด็กอะ
ใช
แล้วเขาอุ้มลูกไงตุน
่ เวลาใครติดแม่เขาก็จะบอกว่าติดแม่เป็นลูกลิงเลย
ตีนั่นไงนี่ไงนี่นี่ไอ้จิ๋วน่ะเห็นยัง
เอ้ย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 
มันมีตัวเล็กๆอยู่ใต้ท้อง อุ้ยยังน่ารัก
ลิงจ๋อหวัดดี
อุ้ยยังน่ารักเลยเดียว
เราก็ได้มาดู breakfast ลิงนะคะ เขาก็ไม่ได้กินอะไรยากเย็น
เนี่ย ลิงจ๋อ
เขาก็กินใบไม้เนี่ยค่ะ
จ๋อจ๋อ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ตูนมันบอกว่าอย่าเสียงดัง
นั่งกินผัก โอ้เห็นไหมเขาสวยงามแข็งแรงเพราะเขากินผักนี่เอง
มาถือให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่อุ้มน้อง
ค่ะ